Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
จำได้ไหม ตายายยังจำได้ไหม ปู่ย่าจำได้ใช่ไหม สอนหนูอยู่แทบทุกปี สอนให้เด็กต้องรักกัน มีคำขวัญให้สามัคคี ให้ทำดี ให้อดออมภาคเพียร
ที่แห่งนี้นั้นมีความรักอยู่ คอยรับรู้และคอยเข้าใจ แม้ข้างนอกจะเป็นอย่างไร จะร้อนหรือหนาวแค่ไหน ก็ไม่สำคัญ จะเตรียมความรักไว้ให้เธอพักผ่อน ลืมความร้อนเรื่องราวที่ไว้วัน และรอยยิ้มที่มาจากใจ เพื่อเพิ่มเติมความสดใส เมื่อไรที่พบกัน ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนจะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน จะเป็นกำลังใจให้เธอได้รู้สึกดี เป็นที่พักที่ให้ความเข้าใจ นานเท่าไรก็จะมีให้กับเธอ อยู่ตรงนี้ เปิด ออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆเกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัว ในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้ รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิมที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตายจากเรา
สัญญาว่าจะกลับมาพบกัน แล้ววันนั้นก็วนเวียนมาถึง ให้เรารู้สึกรำลึกติดตรึง พวกเรามาแก้คิดถึงพร้อมกัน แสงจันทร์บางค่ำบางคืนมนมอง สายลมบางช่วงบางตอนอ่อนแรง แสงดาวบางห่วงบางคราวอ่อนแสง หัวใจบางครั้งบางคราอ่อนแอ ได้คืนได้หวนมาเจอ ได้พบเธอเพื่อบอกความหวัง อยากได้ยิน ได้คุยได้ฟัง เล่าความหลัง ชีวิตวัยเยาว์ จดฟังจำยังตรึงฝังใจ โลกเปลี่ยนไป แต่ใจของเรา ยังคิดถึงเพื่อนเกลอครูเก่า เตือนให้เราหวนคืนสู่เหย้า สัญญาว่าจะกลับมาพบกัน แม้ยังไม่รู้ว่าเป็นวันไหน เส้นทางเราอาจจะวางห่างไกล แต่ใจของเราจะโยงใยกัน ได้คืนได้หวนมาเจอ ได้พบเธอ เพื่อบอกความหวัง อย อยากได้ยิน ได้คุยได้ฟัง เล่าความหลัง ชีวิตวัยเยาว์ จดฝังจำยังตรึงฝังใจ โลกเปลี่ยนไป แต่ใจของเรา ยังคิดถึงเพื่อนเกลอครูเก่า เตือนให้เราหวนคืนสู่เหย้า ยังคิดถึงเพื่อนเกลอครูเก่า เตือนให้เรา หวนคืนสู่เหย้า
เราเคยเกลียดกัน เมื่อตอนเราเป็นนักเรียนและยังเคยมีเรื่องกันไว้ เราเคยโกรธกัน เมื่อเจอกันในชั้นเรียน ไม่เคยยอมฟังผู้ใด ไม่เคยยอมให้กันชอบทะเลาะมีเรื่องกันทุกที จะเป็นไงก็ช่างมันแต่จะให้ยอมแพ้เป็นไม่มี พอเราเติบโต กลับเปลี่ยนแปลงความคิดเดิมและเราลืมที่ทำกันไว้ ทำความเข้าใจ ไม่ให้ใครมาซ้ำเติม จูงมือพากันก้าวไป หนักใจเราช่วยกันหากปัญหามีอยู่เราไม่กลัว หากว่าเราจะช่วยกันไม่มีวันความหวังจะมืดมัว เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสัก เท่า ไร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ ไม่มีคน ที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตามใจเหมือนเพื่อนเก่า จะทำไง ตามใจแต่เรา เพื่อนเรารักจริง
สวัสดีค่ะ สุภจีสุภาพนะคะ สมัยเมื่อ สามสิบสอง ปีที่แล้วเป็นครูละอ่อนน้อยๆนะคะ อยู่มาถึงวันนี้ก็ สามสิบสอง ปี สอนรู้จักนักเรียนมาตั้งแต่รุ่นที่หนึ่ง แต่ว่าอาจจะสอนได้ไม่หมดทุกคน แต่ความผูกพันจะมาตั้งแต่รุ่นแรกๆที่สอนนะคะ ก็จะมาประมาณรุ่นห้า รุ่นหก รุ่นเจ็ด สมัยก่อนรู้เลยคนไหนชื่ออะไรและต่อด้วยนามสกุลอะไร บางคนไม่รู้ขนาดชื่อพ่อชื่อแม่ แต่ปัจจุบันนี้รู้น้อยลงนะคะ แต่ว่าความผูกพันมีมาตลอดอยู่มายาวนาน เป็นเหมือนเพื่อนนะคะ วันนี้มาเจอกันทุกคนรู้สึก เตรียมตัวมากที่สุดตั้งแต่อยู่วิทยาลัยนี้มากับงานนี้นะคะ ดีใจอยากเจอลูกศิษย์อยากเจอ รุ่น รุ่นแรกๆนะคะจนกระทั่งถึงรุ่นสุดท้าย ถ้าใครยังจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมาแนะนำกันส่วนตัวครูจำหน้าได้เกือบหมด แต่ว่าชื่อเนี่ยอาจจะต้องนึกกันนานหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ส่วนตัวนะคะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ วัลลานาถประเสริฐค่ะ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณอดีต ท่านผู้บริหารของวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่เมตตาวิทยาลัยมาร่วมงานนะคะ บางท่านก็มาร่วมงานตั้งแต่ช่วงเช้า คืองานเปิดอาคารอเนกประสงค์ งานทอดผ้าป่าสามัคคี และมาร่วมงานในค่ำคืนนี้คืองาน สามสิบหก ปีราตรีเขียวขาวค่ะ และขอขอบคุณพี่น้องที่ร่วมงานกันมาลูกศิษย์ที่สอนมา ตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งจนถึงรุ่นปัจจุบัน สามสิบห้า ปีแล้วค่ะ สำหรับความรู้สึกของวันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าเป็นวันที่รอคอยนะคะ รอคอยที่จะได้พบลูกศิษย์ลูกหา ซึ่งบางคนก็ไม่ได้เจอกันเป็นเวลานานทีเดียวนะคะ ดีใจ ดีใจค่ะ ที่งานวันนี้จะเป็นงานที่รวมพลังลูกศิษย์ทุกรุ่นนะคะ นี่เป็น นิมิตหมายที่ดีที่พวกเราจะได้ มาอยู่ร่วมกันมามีพลังร่วมกันนะคะที่จะสร้างสรรค์วิทยาลัยของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะแล้วก็ ฝากนะคะสำหรับคืนนี้ครูจะรอลุ้นนะว่าใคร จะเป็นผู้ที่ครอบครองมงกุฎแล้วก็ใครที่จะได้ถ้วยนะจะรอลุ้นถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับงานคืนนี้แล้วเรามาร่วมกันเก็บความทรงจำที่ดีๆนี้ไปด้วยกันรักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนายพินิจกลับทวี ศิษย์เก่ารุ่นที่หนึ่งเลขประจำตัวหนึ่งสี่เจ็ด ขอกราบ คุณครูทุกท่าน สวัสดี เพื่อน น้อง เลือดเขียวขาว ทุกคนครับ กับผม มีความภาคภูมิใจ ที่ได้ มาอยู่ในสถาบันแห่งนี้ครับ กับผมในฐานะที่ เป็นศิษย์เก่า และ ทำงานอยู่ใน สถาบันแห่งนี้ปัจจุบัน กับผมขอสัญญาว่า จะ ร่วมกัน กับเพื่อนๆที่อยู่ ในสถาบันแห่งนี้ ร่วมแรงร่วมใจพัฒนาวิทยาลัยเราให้มีความเจริญ ตลอดไปครับ ผมให้สัญญาครับผม
รัชดาพรจันทองค่ะ ปฏิบัติหน้าที่การสอนวิทยาศาสตร์มาประมาณ สิบสาม ปี มีความภาคภูมิใจใน สถาบันแห่งนี้ และมีความยินดีกับ การร่วมมือร่วมใจของศิษย์เก่าในการจัดงานครั้งนี้เพื่อพัฒนาวิทยาลัย ดิฉันในฐานะผู้บริหาร ก็ขอขอบคุณคณะผู้มีเกียรติทุกท่าน และก็ศิษย์เก่าทุกคนที่ให้ความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมสาโรจน์สิทธิโชค ศิษย์เก่ารุ่นที่หนึ่งเลขประจำตัวศูนย์ห้าห้าขอกราบขอบพระคุณคุณครู ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ขอบใจ น้องๆที่ได้มาร่วมงาน สามสิบหก ปีราตรีเขียวขาวของวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง และร่วมทอดผ้าป่ากันอย่าง มากมายนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
กราบสวัสดีคุณครูทั้งหลายครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆลูกศิษย์ ทั้งหลายครับ ผมผมชื่อนายวรเทพบุญจำเริญ เลขประจำตัวสองสี่แปดครับ เป็นทั้งศิษย์เก่าเป็นทั้งครูอยู่ที่นี่ก็มีความยินดีมากครับ ที่งาน มีจัดมีการจัดงานนสอรำลึกขึ้นที่วิทยาลัย ขอให้เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆมามาร่วมงานกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายชำนาญแก้วสว่างครับ รุ่นเก้าครับผม เลขประจำตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้านะครับ ผมเป็นตัวแทนรุ่นเก้านะครับ ก็ความในใจของผมนะครับ ผมได้เป็นครูจนปัจจุบันนี้ก็เพราะวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองครับทำให้ผมมีตรงนี้ครับ ครับผม รักรักรักนาฏศิลป์อ่างทองครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม นายชำนาญสวนข้าว เป็นรุ่น สิบห้า นะครับ เลขจำตัว หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ รุ่นผมก็มีออฟเป็นประธานรุ่น ผมเป็นรองประธานครับ และและเพื่อนๆอีกหลายคน เอองานนี้ผมรู้สึกว่า เป็นเกียรติมากที่ได้เห็นเราชาวเขียวขาวนะครับ ซึ่งเป็นศิษย์เก่า ของนาเสียงทองมารวมตัวกัน ซึ่งนานๆจะมีงานนี้สักที ซึ่งทุกคนก็เติบโตจากวิทยาลัยนี้ มีงานการทำที่ดี โดยได้การอบรมจากครูบาอาจารย์ต่างๆ ก็ขอให้ งานนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะมีงานต่อๆไป และครูทุกคนที่นี่ก็ยินดีที่จะ ต้อนรับทุกคนที่มาปรึกษาต่างๆ เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมไทย และผมโดยตัวแทนรุ่น สิบห้า นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ได้สั่งสอนอบรมพวกเรามา จนได้ประสบ กับความสำเร็จในการงานและหน้าที่ต่างๆ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมเรือตรีสุภชัยอินสว่างนะครับ วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองรุ่นที่ ยี่สิบสาม ในโอกาสที่ครบรอบ สามสิบหก ปีในครั้งนี้นะครับ ผมรู้สึกมีความยินดีมากที่ผมได้มีโอกาสที่จะมาศึกษาที่วิทยาลัยนาฏศิลป์แห่งนี้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสถาบันทางด้านการศึกษาด้านวัฒนธรรมที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย แล้วก็ผมต้องขอขอบพระคุณวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง คณะครู พี่ๆ เพื่อนๆ และน้องๆ ที่ได้มีส่วนร่วมทำให้ผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมของชาติจนถึงณวันนี้ในสถานที่แห่งนี้ ขอขอบพระคุณครับ และขอ ให้น้องๆทุกคนได้ภูมิใจไว้เถอะว่าวิทยาลัยของเราสถาบันของเราเป็นสถาบันที่ ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย
ขอบ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายพเนตรยิ้มแสงนะครับ รหัสประจำตัว สามห้าหนึ่งหก นะครับ อยู่รุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เอ่อก็ตอนนี้ก็ ทำงานคือรับราชการนะครับ ตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ สังกัดวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะครับ ก่อนอื่นก็รู้สึกว่ามีความภูมิใจนะครับ ที่ได้จบจากสถานศึกษาแห่งนี้นะครับ ที่ที่มีความอบอุ่น แล้วก็รวมทั้งที่มีความรู้ที่พร้อมที่จะมอบให้กับลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ผมมีความรู้สึกดีใจมากที่ได้จบจากที่นี้ที่ว่าไปที่ไหนก็มีคนถามว่าจบจากที่ไหน ผมก็ตอบได้อย่างภาคภูมิใจว่าผมจบจากที่วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับถือว่าเป็นงานเลี้ยงรุ่นที่ว่าทุกคนพร้อมใจกันมา ผมก็ดีใจที่ได้พบปะทั้ง รุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากบอกว่าผมรักวิทยาลัยนี้มากครับผม
สวัสดีครับ ผมดิศวัฒน์ภาคถิ่นนะครับ รุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด เลขประจำตัว สามสี่เก้าสี่ นะครับ ผมพูดไม่เก่งแต่รักหมดใจครับ วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองครับ
สวัสดีครับ ผมนายจารุวัฒน์ศรีโสภา ศิษย์เก่ารุ่นที่ ยี่สิบแปด เลขประจำตัว สี่สองหกเก้า กราบสวัสดีคุณครูทุกท่านและเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกรุ่นนะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้เจอพี่ๆ น้องๆ เลือดเขียวขาวด้วยกันนะครับ ถึงตัวจะไม่อยู่แล้วแต่ว่าใจยังอยู่วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองเสมอครับ
สวัสดีครับ ผมนายสันติสุขสว่างญาตินะครับ เอ่อเป็นตัวแทนรุ่นที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เป็นรุ่นที่เพิ่งจบหมาดๆเลยนะครับหมาดๆเลย ก็ผมมีความภาคภูมิใจมากที่ได้เรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์แห่งนี้นะครับ เอ่อผมอยู่ที่นี่มาก็ สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณนะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ช่วยสั่งสอนนะครับ ให้ เอ่อได้มีวันนี้นะครับ เอ่อความคิดเห็นเกี่ยวกับงานนี้ผม รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าผมไม่เคย ที่จะเอ่อมาร่วมงานนะครับ รวมศิษย์เก่าอย่างนี้ก็ก็ดีครับที่เราจะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของเรานะครับ ก็ ยังไงก็ขอฝากนะครับ ขอฝาก เอ่อศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันทุกคนนะครับเอ่อให้ทุกคนนะครับ อย่าลืมวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองของเรานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่ได้เป็นศิษย์เก่านะครับ แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นที่นี่ สอนให้รู้จักชีวิตความเป็นครู สิบเก้า ปีที่ผ่านไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ทำงาน แต่ที่นี่คือบ้าน ที่มีหน้าที่ สร้างเยาวชนให้เป็นคนไทยโดยสมบูรณ์ เพื่อเป็นกำลัง ในการพัฒนาชาติ อย่างยั่งยืน มาจากแดนไกลครับ แต่หัวใจเต็มร้อยที่จะเป็นอ่างทอง แล้วคุณล่ะ คิดเหมือนผมหรือเปล่าครับ
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา